สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับกำลังจะแพ้แต่พลิกชนะ มาชมครับผู้จัดการมาปะทะกับหมากฮอสขั้นเทพ กระดานที่หนึ่งครับ วันนี้ผู้จัดการ จะ มาใน มาดไหนนะครับทุกครั้ง ก็มาอย่างมาดผู้ชนะ ผู้จัดการสาวสวยท่านนี้นะครับ ฝีมือ ไม่ใช่ธรรมดานะครับชม แต่ว่ากระดานที่หนึ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ กระดานที่หนึ่งจะเป็นอย่างไร นะครับชื่อคลิปวันนี้ก็บอกว่า กำลังจะแพ้นะครับแต่กลับมาชนะเป็นยังไงนะครับ เป็นกระดานไหน ติดตามครับ นี่ครับ ผู้จัดการสาวก็ไป ด้วยความระมัดระวังนะครับ อืม อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก นี่ครับ โอ้ผู้จัดการลำบากแล้ว ผู้จัดการลำบากแล้วครับ นี่ถูกแลกแล้วครับ ก็ต้องกินเข้าไป แถมเปิดทางให้คู่ต่อสู้เข้าฮอตอีกนะครับ ตรงแรกเพื่อเปิดทาง ก็เสียเปรียบมากนะครับ ผู้จัดการสาว เสียเปรียบมากแล้ว แต่ดูดีนะครับฝีมือของผู้จัดการสาวนี่ก็ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ แต่ว่ามาถึงตอนนี้จะเป็นยังไง จะแก้ไขปัญหาวิกฤตได้ไหมครับ อืม ถ้าจะดูในช่วงนี้ก็เสียเปรียบมาก ไม่หนำซ้ำก็ กำลังจ่อจะเข้าฮอตอยู่อีกตัวที่สองนะสำหรับคู่ต่อสู้นะครับ ครับอ้าวฆ่าฮอตไปก่อนครับอย่างน้อยก็ฆ่าฮอตไป หมากก็ยิ่งร่อยหรอลงไปอีกนะครับในส่วนของผู้จัดการสาวนะครับ จะเป็นยังไงครับ ผู้จัดการสาวจะแก้ จะแก้ทางยังไงครับ นี่ครับ โอ้ อย่างนี้ฮอต โอ้ ฮอตไปกินผู้จัดการสาวพลาดอีกแล้วครับ โอ้โห แทนที่จะกินฮอตนะครับ แทนที่จะเอาฮอตกินนะครับ ก็พลาดไป แต่ไม่เป็นไรครับ เข้าฮอตสองตัว ภาษีกลับขึ้นมาทันทีครับ ได้ฮอตสองตัว ภาษีกลับมาแล้ว อืม โอ้โห เป็นยังไงครับ เอ้า กินฟรี โอ้โห มาถึงตอนนี้นะครับ ผู้จัดการสาวที่ กำลังจับ พลาดท่าพ่ายแพ้นะครับ กลับมา เป็นฝ่ายได้เปรียบ นะครับ เป็นฝ่ายได้เปรียบแล้วครับ ฮอตสองตัว คราวนี้เป็นหมากฮอตกันเทพนะครับ หาทางที่จะ ป้องกันตัว จะป้องกันได้ไหม ลำบากครับ ถึงตอนนี้ลำบากแน่นอนสำหรับ หมากฮอตกันเทพนะครับ อืม เนี่ยครับ ลำบากแล้ว จะไปยังไงนะครับ โอ้โห นี่ก็เข้ากินฟรีได้สบายเลยครับนี่ เข้ากินฟรีแล้วครับ ขันเทพก็ยอมสยบแล้วครับกินไปเลยครับสองตัว ผู้จัดการขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ ตามเมื่อสักครู่นะกำลังจะพลาดท่ากำลังจะพ่ายแพ้แล้วนะครับ แต่กลับมาชนะได้พลิกกลับมาชนะได้ ถือว่าเป็นความพิเศษนะ ความพิเศษของผู้จัดการ นะครับผู้จัดการสาวสวยครับ บริษัทชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดมาเล่น นะ ทดสอบฝีมือหลายครั้งแล้วนะครับ นักวางแผน ด่านที่สองจะเป็นอย่างไรนะครับ กระดานที่สองนี้ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมสุดท้ายของ ท่านเทพท่านหนึ่งนะครับหมอการเทพท่านหนึ่งนะครับส่วนกระดานที่สามนั้นแถมมานะฮะแถมมาเป็นอีกของท่านหนึ่ง แต่ว่าเอามารวมกันเป็นสามกระดานนะวันนี้นะครับ เล่นเพื่อให้พี่น้องได้จุใจบ้างนะครับ นี่ครับเป็นการสกัดไว้ดีมาก ทำให้ขั้นเทพ ลำบากนะครับ โอ้ สกัดนี่ครับ สกัดไว้หลายจุดแล้วครับ ทำให้ขั้นเทพลำบากแล้วคราวนี้ครับ อืมมันเทพก็กินเหมือนกันนะครับอ้าวลองกินดู กินแล้วกินสอง นี่ครับหมากยังสูสีสูสีกันอยู่นะครับแต่เกม เกมเป็นผู้จัดการ ได้เปรียบครับนั่นนะครับ เป็นผู้จัดการได้เปรียบ ในรูปเกม โอ้โหเนี่ยจบแล้วครับกระดานที่สองนี่นะครับ ผู้จัดการสาวนำเห่าไปนะครับ สองศูนย์ครับ กระดานที่ สามกระดานสุดท้ายนะอีกโปรแกรมอีกท่านหนึ่งนะครับ มากระดานที่สามนี้ แถมให้ครับ เพื่อจุใจให้พี่น้องได้ชมจุใจนะครับ ขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่มาติดตามชมมาคอมเมนต์ให้กำลังใจ บางทีก็มีการติชมนะครับ เพื่อแก้ไข ติชมรูปเกมบางทีก็อาจไม่เข้าตาไม่ถูกตานะครับ มานะครับ เราก็รู้อยู่ว่า ผู้เล่นของเราบางทีก็ เล่นได้นะครับแต่อาจจะยังไม่เก่ง นะครับ ก็ยังไม่ถึงขั้นเป็นเซียนหมากฮอต โอ้โหกระดานนี้ ทางขั้นเทพ ขึ้นสูงนะครับ มาสูง นะผู้จัดการสาวนะครับ สาวสวยประจำสำนักงาน โอ้โหครับ รูปเกมเป็นของผู้จัดการสาวนะครับที่ ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ อืมครับ เข้าฮอตแล้ว ได้เปรียบได้เปรียบนะครับ อย่างน้อยได้กินฟรีแน่นอน อืม กินฟรี ทำไงวะ ขั้นเทพ ให้กินฟรียังไงนะครับ โอ้โห อย่างนี้กินฟรีสองไปเลยนะครับ จบแล้วครับ จบไปเลยนะครับกระดานนี้นะครับ เรียบร้อย จบเกม ผู้จัดการชนะขาด สามศูนย์ ครับ ขอบคุณท่านผู้จัดการเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ